สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบหลักนะครับ และการใช้เครื่องมือในการตัดภาพจับภาพแล้วก็ลบภาพนะครับของโปรแกรม PhotoShop นะครับนักเรียน ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยครูขอทบทวนนะครับว่าหน้าต่างบนสุดของมันเลยนะครับ เวลาเราเปิดเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ ก็คือเมนูของโปรแกรมมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไฟล์ไฟล์นะครับก็เหมือนพวกโปรแกรมทั่วไปอย่าง Word Excel PowerPoint อะครับก็คือจะรวมคำสั่งที่ใช้จัดการกับไฟล์รูปภาพนะครับ เป็นเช่น การสร้างไฟล์ใหม่ เปิดปิดบันทึกไฟล์นำเข้าไฟล์ส่งออกไฟล์นะครับนักเรียน อันที่2นะครับ edit หมายถึงคำสั่งที่ใช้สำหรับการแก้ไขภาพ ปรับแต่งนะครับ เช่น copy วาง แก้ไขเครื่องมือนะครับ นักเรียน 3 นะครับ image image ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่ใช้ในการปรับแต่งภาพ เช่น พวกแสงนะครับ สีหรือว่าขนาดของภาพนะครับ โหมดสีของภาพ หรือว่าจะเป็นการหมุนภาพอะครับนักเรียน การ flip ภาพอะครับ จากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ layer layer นะครับ หมายถึงคำสั่งที่ใช้จัดการกับ layer นะครับ ก็คือเป็นการสร้าง layer ใหม่นะครับ คัดลอกนะครับ หรือว่าแปลง layer นั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับ select select คือรวมคำสั่งที่เกี่ยวกับการเลือกวัตถุ หรือเลือกพื้นที่ทั้งหมดนะครับ หรือการที่เรากด Ctrl A นั่นเองนะครับ นักเรียนในสำหรับพวก Word PowerPoint นะครับ แต่ถ้าใน Photoshop นะครับ มันจะเป็นการ select ก็คือเลือกพื้นที่นั้นๆนะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนสีลบ หรือว่าใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ ให้กับรูปภาพนะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ หลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายรูปที่จะอัพลงโซเชียลนะครับ แต่ฟิลเตอร์นะครับของ Photoshop นะครับ มันคือเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับรูปภาพและวัตถุนะครับ ต่อไปนะครับ View View นะครับเป็นคำสั่งเกี่ยวกับมุมมองของภาพแล้วก็วัตถุในลักษณะต่างๆนะครับ อาทิเช่น การขยายภาพแล้วก็ย่อภาพให้ดูเล็กลง แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ Window เป็นส่วนคำสั่งในการเลือกใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ที่จำเป็นในการสร้างเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายก็คือ Help Help เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งเพื่อแนะนำนะครับ หรือว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรานะครับว่าในบางส่วนในบาง option เนี่ยมันใช้อย่างไรนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดของโปรแกรมนะบอกอยู่ในนั้นนะครับ นักเรียน อันนี้ก็จะเป็น ตัวแถบสัญลักษณ์นะครับ เป็นแถบอุปกรณ์ทางซ้ายมือนะครับ ของหน้าต่างโปรแกรม ก็จะมีไล่ลงมานะครับ นักเรียนครูก็จะ คัดเอามาสั้นๆนะครับ ความหมายของมัน อย่างตัวแรกนะครับ move ใช้สำหรับเลือกพื้นที่ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลม หรือว่าเป็นแถวคอลัมน์นะครับ นักเรียน ตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเป็นเส้นปะ ก็เหมือนเป็นการคลุมดำนะครับ นักเรียน คลุมพื้นที่นะครับที่เลือกของภาพนะครับ แล้วเราก็จะย้ายมันไปไว้ใน layer อื่นนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ตัวนี้lasso นะครับ จะเป็นการเลือกพื้นที่บนภาพที่เป็นแนวเขตแบบอิสระนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบว่า เป็นการตัดภาพชนิดหนึ่งนะครับนักเรียน ต่อไป Magic Wand นะครับ ใช้เลือกพื้นที่ด้วยวิธีระบายบนภาพนะครับ ก็คือพอเรากดปุ๊บ กดพื้นที่นะครับ ที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วเราก็กด delete มันก็จะลบไปเป็นการลบพื้นหลังนะครับ ตัวต่อไป crop คือตัวนี้เป็นตัวใช้ตัดขอบภาพนะครับ นักเรียน ต่อไปที่เป็นรูปเหมือน มีดแกะสลักนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ตัดแบ่งภาพเพื่อบันทึกเป็นไฟล์ย่อยๆนะครับ ที่เรียกว่าสไลด์สำหรับนำไปสร้างนะครับเว็บเพจนะครับ นักเรียน ตัวต่อไปแท่งดูดสีนะครับ ตัวนี้ใช้เลือกสีจากสีต่างๆนะครับ บนภาพนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้สีชมพูนะครับ แต่ว่าเราอยากได้แบบชมพูนี้เลยอ่ะเนี่ยเหมือนภาพปกของครูเลยอ่ะแต่หาไม่เจอ เราก็กดตัวนี้นะครับ หลอดดูดสีแล้วเราก็มากดตรง สีที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตัวต่อไปที่มันจะเหมือน พลาสเตอร์นะครับ คือ healing brush นะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้ตกแต่งลบรอยตำหนิในภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่แบบว่ามีสิวที่หน้าเยอะ แล้วก็มาแต่งรูปใน Photoshop นะครับนักเรียน ตัวต่อไปตัว T ตัว T นักเรียนต้องรู้จักอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น text ข้อความนะครับ ใช้พิมพ์ข้อความตัวอักษรนะครับ ลงไปบนภาพได้นะครับ ต่อไปเป็นตัวลูกศรนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้นะครับ Path Selection ตัวนี้ใช้เลือกแล้วก็ปรับแต่งรูปภาพรูปทรงของเส้น Path นะครับ ต่อไปสี่เหลี่ยมดำนะครับ ตัวนี้ใช้วาดรูปทรงเรขาคณิต หรือว่ารูปทรงสำเร็จรูปก็คือมีวงกลม รูปดาว รูปอิสระที่เราอยากวาดนะครับ นักเรียน ต่อไปรูปมือ hand ใช้เลื่อนดูส่วนต่างๆของภาพนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วตัวนี้แว่นขยายนะครับ จะไม่เหมือนกับแว่นขยายตัวก่อน แว่นขยายตัวก่อนนะครับ แว่นขยายตัวก่อนอ๋อยังไม่ถึงแว่นขยายข้างหน้า แว่นขยายตัวนี้ตัวแรกนะครับ จะเป็นซูม ใช้ย่อหรือขยายมุมของภาพนะครับ นักเรียน ส่วนอันนี้ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกัน ตัวนี้จะเป็นการแสดงหน้ากระดาษนะครับ แบบ full screen และตัวนี้อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีสีก็เดาง่ายๆ หรือว่าเป็นการใช้สีอยู่แล้ว เป็นการเปลี่ยนสีนะครับสำหรับพื้นที่ย่อนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้า background หรือว่าเป็นรูปนะครับที่เราสร้างมานะครับ มาดูหน้านี้ตัวแรกเป็นรูปแปรง brush นะครับ ตัวนี้ใช้ระบายสีลงบนภาพนะครับนักเรียน ต่อไป clone stamp ตัวนี้ใช้การทำสำเนาภาพหรือการ copy นั่นเองครับ ต่อไป history brush นะครับ ตัวนี้ใช้ระบายสีภาพด้วยขั้นตอนเดิมนะครับที่ผ่านมานะครับ หรือว่าสถานะที่เราเคยบันทึกไว้ ต่อไปนะครับเป็นยางลบใช้ลบภาพนะครับ หรือว่าลบอะไรในแบบบางส่วนที่เราไม่ต้องการ ซึ่งฟังก์ชันยางลบตัวนี้มันสามารถลบได้แบบว่าลบแล้วก็หายไปเลยกับลบที่ทำให้มันจางๆเลือนลางนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับเป็น gradient นะครับเป็นการเติมสีแบบไล่ระดับสี แล้วรูปต่อไปรูปหยดน้ำเป็นการระบายภาพนะครับทำให้ภาพเบลอนะครับ ต่อไปรูปกำมือ burn ก็คือเป็นการระบายเพื่อให้ภาพนะครับ มีแสงน้อยลงมืดลงนะครับ ต่อไปแว่นแว่นเหมือนตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าแว่นตัวเมื่อกี้มันจะมีมนมนตรงกลางนะครับ มีขอบ แต่ตัวนี้มันคือเป็นทรงแว่นแล้วก็ขาวหมดเลย ตัวนี้จะใช้ระบายเพื่อให้ภาพสว่างขึ้นนะครับ ก็คือให้ภาพขาวขึ้น ต่อไปนะครับ ด้ามปากกาหรือ pen นะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้วาดเส้น path นะครับ นักเรียน บางอันที่ครูเรียกเป็นภาษาไทยอ่ะครูต้องขออภัยด้วยนะครับ นักเรียน เพราะว่าครูก็ไม่กล้าออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะออกเสียงผิดแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะไปจำกันผิดนะครับ ก็ดูอาศัยจำรูปภาพเอานะครับ ต่อไปกลุ่มเครื่องมือในการตัดภาพ ดูจากรูปนะครับ ที่ครูเอามาก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัว ซึ่งใน 6 ตัวนี้มันก็จะแยกไปอีกเห็นไหมครับไออันที่มันมีแยกก็คือมันจะมีลูกศรนะครับ สามเหลี่ยมอยู่ทางมุมด้านล่างขวามือสุดนะครับ ซึ่งกลุ่มเครื่องมือในการตัดภาพเนี่ยคืออะไร มันคือเครื่องมือชุดแรกนะครับ ในกล่องเครื่องมือ Toolbox นะครับ ก็คือพวกนี้มันจะมีทั้งหมด 6 ชิ้น มันจะช่วยอำนวยความสะดวกของเรานะครับ มันจะมีคุณสมบัตินะครับ ใกล้เคียงกับเครื่องมือที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็พูดง่ายๆเลยว่าบางเครื่องมือของ 6 ตัวนี้ก็คือมันแยกย่อยมาจากพวกนี้นะครับ ที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ เป็นบางรายการมาดูตัวแรกที่เป็นลูกศร ตัวนี้ที่เป็นลูกศรคือ move tool นะครับ ก็คือมันมีคุณสมบัติเหมือนเมาส์นั่นแหละ ใช้ในการเลือกจับวัตถุเคลื่อนย้ายนะครับ สมมุติว่าเราเอารูปภาพใส่ไป แล้วกดตัวนี้แล้วเราก็ไปกดที่รูปภาพนะครับ เคลื่อนไปซ้ายไปขวาได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกพื้นที่ของภาพที่เราต้องการทำการตัดนะครับ พอสมมุติว่าเราเลือกอันแรกนะ อันแรกที่เป็นสี่เหลี่ยม พอเราคลุมปุ๊บ แล้วเรากด Ctrl C ก็คือ Copy มันก็จะ Copy ภาพนั้นไป แต่จะ Copy เฉพาะในกรอบสี่เหลี่ยม และภาพที่เราไปวางก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นวงกลม ก๊อปไปภาพที่เราวางก็จะเป็นวงกลมนะครับมาดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับLasso Tool นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ Crop ภาพนะครับ เหมือนอันนี้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมัน crop ภาพแล้วพื้นหลังมันจะ ไม่หายไปครับ ก็คือถ้าเรา Copy แล้วเราไปวางก็ปกติ แต่ถ้าเกิดเรา crop แล้วเราลบไออันที่เราเลือกไว้อะจะหาย แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยเรา crop ไปเรื่อยๆนะครับ พื้นหลังมันจะหายนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวลบพื้นหลังนั่นเองนะครับ นักเรียน แต่ว่า สำหรับใครที่ไม่มีโปรแกรม PhotoShop นะครับ หรือว่าไม่มีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ มันก็สามารถทำในโทรศัพท์มือถือได้ก็คือแต่งรูปใน IG ได้ แต่งรูปใน Facebook ได้นั่นก็คือ Story นะครับ Story Line ยังแต่งได้เลยครับนักเรียนแอปถ่ายรูปในมือถือเราก็แต่งได้ แต่เราจะทำยังไงให้พื้นหลังหายไปก็คือครูจะมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ จะเป็น https นะครับ /www.remove.bg.upload นะครับ ก็คือเดี๋ยว จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่มีนะครับ Photoshop ไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับ มีแต่โทรศัพท์นะครับ ก็ทำใน IG Story Face Story Line ได้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวครูจะให้งานท้ายคลิปนะครับ นักเรียนก็คือลิงก์นี้มันฟรีครับ นักเรียนมันตัดสวยมาก แต่ว่า เราต้องพยายามเลือกรูปที่แบบว่าพื้นหลังกับตัวเราอะคือมันต้องแบบ มันต้องสีต่างกันมากไม่ต้องมากอะคือแบบถ้าสมมติว่าเราใส่เสื้อดำใช่ไหมกางเกงดำอย่างเงี้ยแล้วเราไปยืนอยู่ในพื้นหลังสีดำอะมันก็จะตัดออกไปหมดเลย นะครับ มาดูสไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปตัวที่ 4 นะครับ Quick Selection Tool นะครับ หรือว่า Magic Wand Tool ตัวนี้เป็นเครื่องมือในการลบภาพพื้นหลังเหมือนกัน แต่จะต่างกับอันนี้ เพราะว่าอันนี้ Lasso Tool อันแรกนะครับ เห็นไหมเนี่ย อันที่เป็นวงกลมอ่ะ ตัวนี้ก็คือ เรากดไปมันก็จะ โยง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  โยงไปนะครับ โยงเป็นวงกลมก็คือเป็นแบบเหมือนใช้มือเราวาดเองอะนักเรียนพอเรากดจุดเริ่มต้นครั้งแรกปุ๊บ ต่อไปแล้วก็ห้ามปล่อยเมาส์เลยอะแล้วก็ลาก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 ไปเหมือนเราวาดรูปอะครับ วาดวงกลมอะโดยไม่ยกดินสอขึ้น ส่วนอันที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบจุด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 ไปเรื่อยพอเราจุดแรกปุ๊บ ไปจุดที่ 2 ไปจุดที่ 3 ไปจุดที่ 4 จนจุดมันมาชนกันนะครับ ก็ถึงเสร็จสมบูรณ์ ส่วนอันสุดท้ายอันที่3เหมือนเป็นแม่เหล็กอะนักเรียน ก็คือจะดูดตามโครงภาพ ยิ่งเรามีภาพที่แบบว่าพื้นหลังมันแบบอ่อนกว่านะคะ แล้วรูปมันชัดเจนนะนักเรียน ก็คือแบบมันก็จะใช้ได้ดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้นักเรียน แต่ว่าตัวนี้นะครับQuick Selection หรือว่า Magic Wand อ่ะไอตัวแรก Quick Selection นะครับที่เป็นรูปแปรงแล้วก็วงกลมอะไรเนี่ยอยู่ข้างบนสุดอะ ตัวเนี้ย ครูไม่แน่ใจนะว่ามันเหมือนกับไอตัว เมื่อกี้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะเป็นการลบ background เหมือนกัน ซึ่ง มันจะเป็นการลบ background ด้วยการวาดหรือว่าระบายนะครับ นักเรียนส่วนตัวล่างอ่ะ magic อ่ะตัวที่เป็นรูปเนี้ยเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็คือพอเราคลิกไปปุ๊บสมมติเราคลิกไปพื้นที่สีขาวปุ๊บคลิกไปปุ๊บแล้วเราก็กด delete ก็คือมันก็จะลบไปเลย มันก็จะหายไปเลย มันก็จะกลายเป็น background แบบว่าเป็น layer ไปเลยนะครับ นักเรียน อันต่อไปนะครับคือ crop tool ตัวนี้เป็นการตัดภาพนักเรียน แล้วก็เป็นเครื่องมือในการกำหนดพื้นที่นะครับ อย่างอันแรกเนี้ย crop tool อ่ะ มันก็คือตัดภาพอ่านเห็นแบบรู้เลยว่าเป็นการตัดภาพ ส่วนอันที่2อ่ะจะเป็นการบิดเบือนภาพนะครับ ก็คือให้ภาพเฉียงลงข้างล่างแบบตรงข้างบนตรงแล้วอาจจะเฉียงลงมาซ้ายลงมาขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการตัดมีแท่งตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเพื่อตัดส่วนเกินของเราออกนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ นักเรียนอันที่6นะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มเครื่องมือในการจดจำสีรูปภาพ พูดง่ายๆคือมันแบบมันดูดสีรูปภาพอะนักเรียน เพื่อที่แบบเราจะต้องเอาสีนั้นอะไปใช้ในงานของเรานะครับ อย่างอันแรกก็คือดูดสี อันที่2เป็น 3D เป็นการดูดสีแบบ3มิตินะครับแล้วมันก็จะแบบเนี่ยนักเรียนมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ Photoshop อ่ะส่วนมากเขาจะใช้ในงานออกแบบอย่างครูออกแบบปก ออกแบบป้ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนก็ใช้ Photoshop นะครับนักเรียนเพราะว่ามันสวยแล้วก็มันใช้งานง่ายแล้วมันได้ภาพที่คมชัดนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าIllustrator นะครับ หรือ AI อ่ะมันก็ใช้ดีกว่า แต่ส่วนนี้ครูไม่บังคับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลมากกว่าว่าเราถนัดแบบไหนนะ ถ้าเราถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นดีกว่าเอาที่เราถนัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้ไว้ก็ดีนะครับ นักเรียนมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับ นักเรียนเราก็จะได้มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ นักเรียนใบงานของครูนะครับ ง่ายๆเลย ข้อเดียวนะครับ ให้นักเรียนตัดต่อภาพตัวเองนะครับ โดยมีพื้นหลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักเรียนอยากไป พร้อมระบุเหตุผลประกอบ เหตุผลประกอบคืออะไร เหตุผลประกอบก็คือทำไมเราถึงอยากไปที่นี่นะครับ นักเรียนก็สมมติครูอันนี้ภาพพื้นหลังของครูเป็นแม่กำปองนะครูก็ไปเอามาจากเน็ตเนาะนักเรียนรูปภาพอะภาพพื้นหลังสถานที่ท่องเที่ยวอะที่เราอยากไปส่วนรูปอันนี้รูปครูอันนี้ครูถ่ายหลังโรงเรียนโอเคแล้วครูก็บรรยายมาบอกว่าที่ครูอยากไปแม่กำปองเพราะว่าครูชอบบรรยากาศหมู่บ้านมันแบบมีสไตล์คล้ายญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วของกินมันอร่อยมากนะครับนักเรียนคือมันแบบมันดีอ่ะครูก็เลยแบบอยากไปอีกนะครับนักเรียนส่วนอันนี้เป็นลิงก์นี่ไงลิงก์ที่แบบว่า crop ภาพคืออันนี้ครูอัดคลิปการสอนในโทรศัพท์นะครับนักเรียนเพราะว่าครูไม่ได้เปิดโน้ตบุ๊กครูก็เลยใช้ลิงก์ตัวนี้ crop ภาพนะครับนักเรียนดูสิความละเอียดของมันอะ ดีมากเลยอะแต่เพียงแค่แบบว่ารูปภาพมันกับพื้นหลังมันไม่ match กันใช่ปะพื้นหลังมันดูชัดๆเนาะแต่รูปภาพมันจะแบบเบลอๆถ้าเกิดใครทำใน Photoshop อะมันสามารถปรับความคมชัดได้ไง อันนี้พอเราซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วมันก็เหมือนแบบ เนาะนักเรียน เนี่ยครับ มันก็ดีดีนะครับ นักเรียนเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งให้นะครับ ส่งลิงก์ให้นักเรียนนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่มี PhotoShop นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียน